ลูกน้อง อันนี้บักแดงครับนี่บักแดงนี่บักเท่าครับตามสี อันใดก็ครับไปกลับบ้านยัง กลับบ้านเนาะ <laughs> ครับผม
ท่านไม่มีต้นก็ขอให้มาติดต่อชำระดอกเบี้ยกับคณะกรรมการได้เลยนะคะ ท่านที่ ยังไม่เชิญชื่อ เชิญแทนไม่ได้นะคะก็ขอฝากไว้ในตรงนี้นะคะ ท่านใดที่มีต้นและดอกก็ขอให้ส่งมาเลย
มาเด้อพี่น้องครับไปเก็บเห็ดนำกันครับอืม อิหยังอะเท่า เท่า เออ ลูกน้อง อิหยังเนาะลูกน้องเนาะนี่เนาะ มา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 บักเท่า อิหยังของมึงวะเท่าฮะ กินเม็ดช่วงกระสอบครับลูกน้องครับ <laughs> เท่าขี้กากเอ้ย ว่าเห็ดคอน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  มาเด้อพี่น้องครับมาเก็บเห็ดมากันครับส่งกระเซ้าเห็ดขอน เห็ดขอนอ่อนบ้านเฮา นี่ อืมดอกมันหลายครับมันไต่ครับเตีย ลงเก็บไปเรื่อยๆสิแล้วครับ อึ๊บ ครับ เห็ดขอนขาว ครับ เก็บไปเรื่อยๆฟังเสียงธรรมชาติครับ นี่ลูกน้องผมยังกะเท่าซอยเก็บเตียเท่าโอ้ยบักปอบทังเอ้ยไปอยู่ตรงพุ่นเดี๋ยวคือยังมันพี่ที่ล่ะไปเก็บเห็ดเนี่ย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 บักนี่อืมเออ <laughs> ลูกน้องกับลูกน้องเก็บได้โพดโอ้ยครับเห็ดขอนเห็ดขอนจังซี่พี่น้องเอ้ยหากินตามผืดไปนั่นแหละครับเหมือนบ้านเฮาพอได้ไปซื้อเขาพอได้อยู่ได้กินดอกน้อยเอาไว้ครับมาสิบ่เอาครับมาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆครับมันอยู่ใต้ครับอยู่ใต้ครับเหลือหลายอยู่ให้มันใหญ่ก่อนอันนี้ต้นน้ำไมยราบครับโอ้มันอยู่ใต้โอ้เห็ดอยู่ใต้ดอกกำลังงามครับเต้าครับเก็บเก็บเท่าเก็บใส่กันเร็วๆลูกน้องเก็บได้พด <laughs> เป็นเห็ดขอนจากธรรมชาตินะครับดอยเห็ดขอนป่าเก็บไปเรื่อยๆพอได้เก็บแม่นมาเท่ามาเท่าเนาะฮึบอ่า ถอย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  ดอกอุ้มๆงามๆครับ นี่เด้อ <laughs> ลูกน้อง อันนี้บักแดงครับนี่บักแดงนี่บักเท่าครับตามสี ยายหมวยมันต่างไห้นะครับต่างเสื้อให้ บักแดงครับบักเท่า เขาจะลูกน้องโอ้ยนอลูกผีเนาะ มันเท่าหมดแล้วนี่ เก็บได้ดอกยังไงครับดอกของเราเอา นี่ครับ ลายมีอะไรไหมพี่น้องมื้อนี้ เก็บเรื่อยๆครับ นี่ครับลูกพี่ครับ เพื่อนลูกพี่ผม ฮัลโหล มันจะได้ดอกนะครับ นี่พี่ เป็นกับเห็ดกับมันดมเห็ดนะครับ นี่น้ำครับน้ำเล็บแมวครับ นี่ น้ำบักท่าน นี่ ออกไม่ห่างครับนี่ หมุนนิดหน่อยครับ นี่ว่าตอนนี้ ไปแง่มองครับ เก็บไปมองอ่อนครับ แก้วใส่เห็ด ใบบงมันก็เป็นผักเลยครับ แจ่วป่นก็ได้กินดิบก็ได้นะครับ แต่เขตบ้านบ่ยงนิยมเอาไปแกงใส่เห็ดนะครับ มันจะได้ความเปรี้ยวจากธรรมชาติ แดง แดง ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ พื้นป่าพื้นสุดท้ายในเขตนี้นะครับ ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้ดนขนาดใดเด้อน้องเด้อ สิฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานบ่บุนี่ เพราะว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าอยู่เรื่อยๆนะครับ บ่มีการปลูกเพิ่ม อันนี้ก็เป็นเห็ดขอนคือกันครับ แต่ว่าเห็ดขอนเบื่อนะครับ กินบ่ได้ครับ มันจะมีลักษณะออกตะปุ่มตะป่ำในหลังมันนะครับ อันตรายนะครับ ซึ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่เคยพากินนะครับ ในต้นนี้ครับ เราสิบ่เก็บเด็ดขาดครับ มันกำลังออก ครับย่างเก็บไปในป่าเรื่อยๆครับ คนมานิดหน่อย แดงก็แดง อืม ไป ลูกน้องมันนะครับ โอ้ มานอนรออยู่ตรงนี้ครับ ปักเท้า แดงครับ มา หมูบิน ดัง อันใดก็ครับ ไปกลับบ้านยัง กลับบ้านเนาะ <laughs> มาผม อันนี้ค้อนที่เก็บมานะครับ เป็นค้อนฟืน ออกคือเก่า โอ้ย บักเท่า มันอีหยังสิขาดกันมาเลยบ่เท่า มันหนักกว่าเห็ดเพาะนี่กันนี่บางนี่ มันหนักกว่าเห็ดเพาะอีก ครับ เอา